สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมา ทำแนวทางการจัด deck นะครับ พอดีหายจาก หายการการแนวทางการจัด deck มาหลาย อี พี แล้วนะครับ โอเค เรามาวันนี้จะเป็น deck Legend World นะครับ สายวีรบุรุษนะครับ แล้วแต่ ใครจะจัดตามผมก็แล้วแต่นะครับ ผมไม่ได้ว่าอะไรมาเริ่มมาเลย แฟกนะครับแฟกกับบัดดี้นะแฟกครับ นี่ครับแฟก
อันแรกที่ของดิฉัน นมน้อย
นะครับ ต่อไป ดาบราชันมาจุติเลวันทิน นะครับ ห้าใบนะครับ บัดดี้ใบหนึ่ง นะครับ โอเค ใบต่อไป
มีนมน้อยกับนมเยอะไม่ใส่น้ำตาล
ใบต่อไปชื่อ ปอกของดาบราชันซูเทอร์คอสนะครับ ใส่สี่เอา เอาไว้หานะครับ เอาไว้หาว่าดาบราชันจากกองได้นะครับ ต่อไป รูนสตาฟ นะครับ เอาไว้เลสให้เกียรตินะครับ นี่ ใบต่อไป ดาบราชันจำลองคาราบอกเลพิก้านะครับ ใส่สองใบ ใบต่อไป ดาบราชัน นาเกรล ลิงเลพิก้านะครับ
ธรรมดาตรง
นะครับ ใส่สองใบ
ธรรมดา
ดาบราชันจำลองฮามาส
ธรรมดา
อามาสเลพิก้านะครับสองใบ
นมน้อยหนึ่ง แล้วก็
ไปต่อไปนะครับ
น้ำตาลสอง
ดาบราชันจำลองอามูลเลพิก้านะครับ ใส่สองใบ ใบต่อไป
รีบใส่เลย
ดาบราชันจำลองมิโทรไทเลพิก้านะครับ ใส่สองใบ ใบต่อไปนะครับ ดาบราชันจำลอง
ตาลเยอะ
เอ็กแคสเซกเลพิก้านะครับ สองใบ ใบต่อไป
ครับ
ดาบราชัน ไดสเลฟ เลพิก้านะครับสองใบ ใบต่อไป ดาบ ราชันแห่งการทำลายล้างทูซิล่านะครับ สองใบ ใบต่อไป ดาบศักดิ์สิทธิ์แกราติส แกราติสนะครับหนึ่งใบ ใบต่อไปดาบราชันจำลองฟาฟาการักเลพิก้านะครับ หนึ่งใบใบต่อไป
นี่ครับ
ดาบราชันอสูรที่ถูกเครื่อง
ไข่สองฟอง น้ำตาลนิดเดียวครับและนม
จักรกลกัดกินเลวันทินซาเวตนะครับ
เยอะมากครับ
หนึ่งใบ ต่อไป
กรรมการครับตรวจสอบครับ
ดาบดาบราชันอมตะดูแรโดนะครับ
ตรงตามที่คุณลูกค้าบอกนะครับ
ดูแลนโด
ผ่านทั้งห้าเมนูครับทีมงานครับมาแล้วครับเก็บอุปกรณ์ครับ
สามใบ เอ็กคาลิเบอร์ผมไม่มีนะครับ ไม่ได้ซื้อ โอเคไปต่อไป ตำนานปราดแห่งปราดดาบ
สามท่านครับวันนี้เราได้รู้จักกับเด็กเก่งสามคน
สองใบ
รู้สึกอย่างไรบ้าง
ใบต่อไปนะครับ
ดีใจจังเลยอ่ะเวลาเห็นพี่น้อง
การฉุกคิดของแม่ทัพผู้ชาญฉลาด
รักกัน แล้วก็เป็นอย่างดีอันนี้ครูต้องชมไปที่คุณพ่อคุณแม่ด้วยเนาะว่าเลี้ยงลูกมาได้ดีมากเลยสิ่งหนึ่งที่ครูเห็นคนที่ประสบความสำเร็จตอนที่เขาโตโตขึ้นมานะลูกส่วนใหญ่นะเป็นเด็กที่
สองใบ ต่อไป ศักดิ์ศรีที่ไม่สั่นคลอน สองใบ คำแนะนำของเมอร์ลินสองใบ
รู้จักการทำกับทุนนอกระบบเหมือนกันทั้งนั้นเลยนะมันเป็นส่วนผสมที่ดีมากเลยที่จะทำให้หนูประสบความสำเร็จในเส้นทางที่หนูทั้งสามคนอยากเป็นนะลูกนะครูเป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณค่ะ
ต่อไป พันสัญญาต้องห้าม หนึ่งใบ ต่อไป Damage Control สองใบ
ท่านคณะกรรมการครับความฝันของซารีน่านอกจากจะฝันว่าจะได้ขึ้นมายืนบนเวทีช่องแล้ว
ใบต่อไป บัดดี้เฮอรี่เกล สองใบ
ยังอยากช่วยแบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่ด้วย
ต่อไปโล่แห่งอะคิลิสสี่ใบ ต่อไปจอกศักดิ์สิทธิ์สี่ใบ ทั้งหมดก็มีเท่านี้นะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ เออ กดติดตามให้ผมด้วยครับ
ซารีน่าไซนับ
แล้ว กดกระดิ่งให้ด้วย
อันดา
เผื่อจะมีคลิปต่อไปมานะครับ
คุณภูมิใจใน
โอเค
และความฝันของพวกเราไปที่
แค่นี้แล้วครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
นะลูกพอถึงจังหวะนี้ลูก